คำบ่คำใส่คำนี้บ่
เขาดีหน่อยนึง
เดี๋ยวจะไปปลุกก่อน
สภาพน้องอูขับรถเนาะ
ตอนไปมีแมสค่ะกลับมาแมสไปใส่บูฮูเลย
แมสไม่มี
เดี๋ยวต้องคว้าออกคว้าไฟ โอ้เปียกหมดเลย <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนมาแวะตลาดเมืองซำเหนือเนาะเฮาสิมาแวะซื้ออันนี้เป็นตลาดเมืองเนาะแต่ตลาดตอนที่พาไปตอนนั้นเป็นตลาดแขวงก็คือสิพาทุกคนมาเบิ่งของกินอยู่ในนี่แล้วก็สิมาซื้อเตยเนาะเตยคือถั่วเน่าซึ่งอู้ก็บ่เคยกินเป็นแพทย์นั่นน่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นอะไรตุ๊กบอกว่าเอาไปคั่วให้บ่ตุ๊ก
แบดเอาไปขวดใส่กับผักกูดเด้อสบายดีเด้อ มึงกระเป๋า
<laughs> ไป มีมักรอดอู้เฮ็ดเฮาหากะซื้อ ไปกินบ่ จานเท่าไหร่
จานหาพัน
เอาให้จานหนึ่งดู
เอามากันเลย
เอามักรอด
รอดนี่น่ะ
เออ
เอาต้องสมทุกอัน
มาซื้อแม่ เอาโตส้ม โตส้มจ้า
อันนี้มังมันแก้วเอา
แม่นเนาะ
จาน 5,000 เลยทุกคนอยู่ซำเหนือนี้มักรอดเด้อกะ
มีสวงนี่เด้อ
มีแต่ส้ม
ในนึง
บ่เอาแต่มักรอด ตลาดเมือง
เตยห่านเด้อแสบ
จังหวะ
จังว่าไปย่างเลาะ อู้ตลาดนี้อัน เฮ็ดหลายอยู่เด้เนาะ เฮ็ดตุกเตยตุก อ๋อนี่ว่ะ
เตยนางอ่อน
อันนี้บ่
ทั่วหนาวเปียง
คนเอาเปียง
ท้ายทัดเดือนนี้นะ
อันนี้หาพัน
5,000 เนาะ5,000ได้สองเปียง
5,000 เอา 5,000 เนาะ
เออเอา5,000
พอบ่
พอแล้ว
โอเค
ไปเอาอันนี้เถอะของเขานั่นเขาไปเอาอันนี้มาก่อน
5,000
อันนี้เป็นเตยสดเป็นบ่
แม่นละเตยสด
เตยสด เตยสดเป็นอะไรเด้อ
อั
คนเอาสด
นนี้เขาอันเอาไว้ตำแจว
อ๋อ
เฟซไปออก
ป้าเห็ดตุก
แบบนี้แหละแต่ว่า
หลายแท้ไอ้เบิ่งเห็ดดู เฮาเราซื้อมาเลยเว้ย เอาเลยเห็ดนางลม
นางลม
เฮาเราซื้อมาแต่พุ่นแล้วเว้ย
เออก็พูดอ่ะ
เก็บมาแล้ว
กระเป๋าใหญ่เลยตุก เป็นภาระเขาจริงๆ
เดี๋ยวเอามาทางนาก่อน เดี๋ยวมาทางนาก่อน
เอาอันเด้อ
อันนี้ผักสะดองก้อยอันนี้
กินได้ป่ะ
กินได้ดิดีจิบเซนจิบเอ็นดีจิบโต
อ๋อ โอ้อยู่ตลาดนี้สลายมีเห็ดเนาะโอ้อันนี้เป็นนอ นี่ นอแขมว่านอเรา
อันนี้เราสั่งมานะ
เอาไม่ใช่ทั้งนอสองนอ
อันนี้มันจะเอารสชาติของผม
อ๋อตลาดอันนี้ส่วนหลายอู้นี่เขาบอกปลาตุก
เอาเลย
กินบ่ <laughs> เอาเด้อตุกเอ้ยเฮา เอาเดี๋ยวเฮาก็ไปหามาเลย บ่มีเครื่องซ้อนเนาะที่นี่เนาะ
หนังเซฟฟี่
อ๋อ
เออเนอร์เนาะ
แม่นบ่ เขาจะเพิ่นขายอะไรเงินบ่เงินสิบ่พอ <laughs> คันซื้อ
ไม่เจอหนาก่อน
ไว้เทื่อหน้า เป็ดไก่หมดละตุก ไป หมดแล้ว โอ้คิดว่าเครื่องซ้อน ให้ตุกเครื่องซ้อนตุก ประพันธ์ เอาอะไรเหรอเอาอยู่นี่เลยบ่หรือว่าไปซื้ออยู่ตลาดพุ่น
ตลาด
ประพันธ์จาน10,000ซื้อตลาดพุ่นวะ เอาอยู่พุ่นเอาวะหรือเอาอยู่นี่ เอาอยู่พุ่นเนาะไปซะนะ อันนี้ซีนเดี๋ยวออกทางนี้เลยซะ เท่าเลย
ดีเด่น
โอ้เหาะเหาะนอ
อ้อนอนเยอะ
อ้า นอใหญ่ใหญ่ว่ะ
อันนี้คือเขาไปหามาแล้วมาขายเลย
อันนี้อัน กองเขาได้
5,000คือเขายังไม่หามาเขายังเพนเป็นเขาเลยมาขายเลย
เนาะ สุดยอดเลย ตุกไม่อยากกินวะตุก
โอ้โดนย่อ
ตุกไม่อยากกินวะ
ยากกว่า
<laughs>
อันนี้
ซื้อน้องหวานซอยบอกกอง5,000
ปลา
ซื้อซอยได้บอก5,000
กองก็เด้อ ของ10,000นอรุ่นอันนั้นเนาะ
กับนอขม
อ๋ออันนี้กาบนอขม หลายให้หลายว่าขายหมดทุกมื้อป่ะเนาะ
นอนเนี่ย งาม แล้วจ้าตลาด
ไป เขาซื้อนอไปเฮ็ดอันกับโอดโลดบ่ แซ่บเด้ <laughs> ตุกต้องเอื้อน้ำอ้วแหละ เดี๋ยวซื้อสวยฟูดเนาะโอ้ยอยากมีเงิน
อันตั้งแต่น้องอู้มาสำเนื้อนี่แม่นกินนอทุกมื้อ
กินนอทุกมื้อ ใจแท้นี่อยากซื้อฝากเมื่อแต่ว่ามันกลัวขนส่งมันสิฮอดซื้อทางไหนนอ
เอาดอเลยเอา
เอานอเดี๋ยวมันจังสิแซ่บมันจังสิบ่ขมเนี่ย
นอบ้าน
ตัวเดินนอหวาน
อันนี้นอบ้านแล้วเป็นนอเยอะๆนอนี่ อันนั้นเขาไปหาล่ะ
เออต้องลงว่าคันเอานี่มันสิบ่ขมแม่นบ่นี่
อันนี้ก็บ่คม
แม่นบ่
อันนี้เป็นนออู้แข้งกัน
เออเอาตัวนี้บ่ซั่นนะ
ตัวนี้ก็ได้
เอากองนี้5,000ตัว
หาพัน
เอากองอัน5,000นี้ดูเงินอยู่สิแล้ว ฮะ
เอาทางนี้เอาทางนั้น
เอาตัวงามๆโอ้ยหนึ่งโอ้ เอาตัวงามๆเลยเนี่ย
เดินมาเลย
ตัวเดินเนาะอันนี้กล่อง5,000ว่ะ
5,000
กล่อง5,000
นี่ไม่น่าซื้อมาก็ทะเลโนหนา
เอากล่องนี้ให้แด้
มาพ่ออะไรตะเนี่ย
อีกกองอีกกอง อีกกองจี้ผาเออ
เนี่ย
อ๋อจีละจีแต่นอนเทีย
ไม่เข้าอีกกล่องไหม
บอก
อ้ากูจิ้มมัวเนี่ย
ไม่เข้าอีกกล่องไหม
กูสามารถเนี่ยดันดาวเอ้กูสิยัวยัวยัวตาเลย
สำลาจะโอ้หลนเก้าอ่ะ
ตัวเขาซื้อประพันธ์อยู่นี่เลยบอก
เออก็ได้
เนาะ
ไปตื้มจะคนสอนฮะเนาะ
เออไป หนักมากๆเลยตอนนี้ ฮะ จับอันนี้ช่วยดู เดี๋ยวซื้อปลาพันธุ์อยู่นี่เลยมันจังบ่ได้กลับไปตลาดใหญ่เนาะ ซื้ออยู่นี่แล้วกันเลยอ่ะ เอ้ยเอาปลาพันธุ์ให้ได้จานหนึ่ง10,000ว่ะ
พูดได้บ่
โอเค
เป็นธรรมเนียมของน้องตุ๊กเหรอไปตอนต่อ
ฮะ โอเค เขาก็สิไปตัวว่าเขาไปซ้อนมาไปตื้มซะกับตัวเครื่องซ้อนเขา <laughs> ฮ่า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 นี่คือหัวของเราอ๋อทางไหนอ๋อทางนี้อ๋อทางนี้เราย้างไปพุ่น
อ๋อทางนี้เลยบ่
อ๋อทางนี้เราย้างไปทางรถเออ กลับออกกับเขาอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นซีนแห้ง ซีนแห้งไส้กรอกกระกาไส้กรอก ช่วงนี้มันเป็นหน้านอทุกคนมันจะแบบไปตลาดใดไปมองใดมันก็จะเห็นนอเห็นแบบนี้ยาวไปเลยเห็นบ่นี่อุ้ย หน้านอขมหน้านอว่าแต่ว่านอขมช่วงนี้ก็คือจะแบบเขาจะบ่กินแล้วกระปู ผงเขาใดก่อน ผงเขาใดก่อน
เปล่าแล้วนะ
เงินบ่พอละ <laughs> เงินหมดแล้ว อืม เนาะ อืม อืม อันนี้ก็เป็นตลาดเมืองเนาะบรรยากาศตอนแรงก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวกับน้องตุ๊กก็จะพากันเมืองเฮือนก่อนเด้อวันนี้อ้าวรถเราอยู่ไหน อ่ะ
มีนอแน่มีเห็ดแน่
มีนอมีอันเนอ เจอรถไปไว้ใส่แล้ววะ ตลาดเมืองนะจ๊ะ ไป บรรยากาศสิลาทุกคนไปก่อนเด้อกลับเฮือนก่อนบ๊ายบาย